สวัสดีค่ะทุกๆคน ใกล้สารทจีนเข้ามาแล้วนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้วันสารทจีนก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม ชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะได้จัดเตรียมของไหว้ได้ถูกวันนะคะ เนื่องจากปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งก็เป็นวันหยุดราชการ สำหรับคนที่ทำงานหรือว่ายังเรียนอยู่ก็ไม่ต้องลานะคะ ก็มาไหว้สารทจีน พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเลยนะคะ ก็พิเศษไปอีกปีหนึ่ง วันสารทจีนนี้เราก็จะไหว้นะคะ หนึ่ง ไหว้เจ้าที่ สอง ไหว้บรรพบุรุษ และสามก็คือไหว้วิญญาณผีที่ไม่มีญาตินะคะ ของไหว้ก็จะเหมือนเหมือนกับวันตรุษจีนนะคะ ก็ของคาวก็จะเป็นเป็ดไก่หมูปลากุ้ง ผลไม้ก็ส้มแอปเปิ้ลกล้วย ขนมเข่งขนมเทียนเป็นต้นนะคะ สำหรับบ้านไหนที่ชอบไหว้ผลไม้คือผลสาลี่นะคะ สัวตังไรนี่ก็ นำมาไหว้เจ้าได้นะคะ แต่ก็ไม่นิยมนำมามา ไม่นิยมที่จะนำมาไหว้บรรพบุรุษหรือว่าคนตายนะคะ และเนื่องจากช่วงสารทจีนนี้ชาวจีนมีความเชื่อนะคะว่า วิญญาณทุกดวงนี้ก็จะถูกปล่อยให้ออกมาเยี่ยมญาติบนโลกมนุษย์นะคะ วิญญาณบรรพบุรุษก็จะกลับมาเยี่ยมลูกหลานบนโลกมนุษย์ แต่ก็จะมีวิญญาณบางพวกที่ไม่มีญาติ คือไม่มีญาติที่จะทำบุญเซ่นไหว้ให้กับเขานะคะ ชาวจีนก็เลยมีประเพณีเซ่นไหว้ดวงวิญญาณผีไร้ญาติเหล่านี้ด้วย ในช่วงสารทจีนนี้นะคะ ตามมูลนิธิโรงเจศาลเจ้านะคะ ก็จะมีพิธีทิ้งกระจาดนะคะ อาจจะ หลังสารทจีนไปหน่อย การพิธีทิ้งกระจาดนี่ก็คือเหมือนกับจะแจกข้าวสารอาหารแห้ง อาจจะรวมถึงน้ำมัน น้ำปลา น้ำตาลทรายอย่างเงี้ย บางที่ก็รวมเสื้อผ้ารองเท้าไปด้วยนะคะ ก็บริจาคให้กับผู้ยากไร้ นะคะ แล้วก็อุทิศบุญกุศลเนี่ยให้แก่วิญญาณเร่ร่อน คือวิญญาณไร้ญาติเหล่านี้ ใครที่สนใจก็สามารถนำของไปร่วมบริจาคนะคะ หรือว่าจะร่วมบริจาคแต่เงินอย่างเดียวไปกับมูลนิธิก็ได้นะคะ เขาก็จะนำไปซื้อของมาบริจาคให้กับคนยากจนนะคะ ก็ ที่ก็อาจจะไปบริจาคที่มูลนิธิปอเต็กตึงตรงพระป่าชัยก็ได้นะคะ คือมีมีหลายหลายที่มากเลย แต่ที่นึกได้ตอนนี้ก็ ที่เคยไปทำก็จะเป็นที่นี่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้บุญมากทีเดียวนะคะ สำหรับการทำบุญ พิธีทิ้งกระจาด หรือว่าบางคนที่จะสะดวกหรือว่าชอบที่จะไปทำสังฆทานตามวัด ถวายแด่พระสงฆ์แล้วก็อุทิศให้กับบรรพบุรุษหรือว่าผีไร้ญาติก็ ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ ก็ได้บุญมากเหมือนกันนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปสารทจีน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็ร่ำรวย ในเทศกาลสารทจีนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ